เขาตั้งใจมารักหรือว่าเขาตั้งใจมาหลอกกันแน่คะก็เป็นคลิป random นะคะ เดี๋ยวมาเช็ค energy กันก่อนนะ ถ้า energy ตรงก็ไปฟังกันต่อนะคะ ถ้า energy ไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะคะ energy ของตัวคุณนะคะ ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีความชัดเจนเป็นคนที่มีความแบบตรงไปตรงมา เป็นคนที่ชัดเจนค่ะ เป็นคนที่ กล้าได้กล้าเสียนะ บางครั้งเนี่ยในคำพูดของคุณหรือว่าการกระทำบางอย่างของคุณเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ยแบบ เจอกับเรื่องที่มันยากๆหลายครั้งนะ บางครั้งคำพูดของคุณอาจจะรุนแรงเกินไป หรือว่าคำพูดของคุณเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดอะไรเกินไป แล้วมันทำให้คนฟังรู้สึกแบบทำไมดูแรงจังทำไมดูร้ายกาจได้ขนาดนี้ทำไมถึงเป็นคนแบบนี้ทั้งๆที่ตัวคุณอาจจะไม่ได้คิดอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตัวคุณอ่ะเป็นคนที่สนุกนะ เป็นคนที่สนุกเวลาได้อยู่กับกลุ่มเพื่อน เวลาที่ได้อยู่กับ ใครก็ตามที่คุณรู้สึกสนิทคุณจะเป็นคนที่มี energy มากๆ เป็นคนที่ร่าเริงนะคะสดใสมากๆ โอ้โห พลังงานล้นเหลือมากๆค่ะเป็นคนชอบหยอก ชอบแกล้ง ชอบเล่น แต่ว่าถ้าบทจะจริงจังแล้วก็คือแบบเด็ดขาดเหมือนกันนะ นะคะมาดูกันดีกว่านะคะ บรรยากาศในความสัมพันธ์นะคะ บรรยากาศในความสัมพันธ์ระหว่างคุณทั้งคู่เนี่ยมันเป็นอะไรยังไงกันคะ มันดูช้าเนาะในความสัมพันธ์นี้ มันดูช้า มันดูมีบางอย่างที่ต่างกันนะคะ บางคู่เนี่ยมีการ take action อยู่ฝ่ายเดียว แล้วก็สำหรับบางคนน่ะในความสัมพันธ์ในครั้งนี้อะค่ะ มันมักจะมีการหึงหวงกันมากๆอะตัวเขาอะค่ะรู้สึกว่าตัวคุณเนี่ยหึงหวงเขามากๆ ส่วนตัวคุณเองก็รู้สึกว่าในความสัมพันธ์นี้เขาดูไม่จริงจังเลยเขาดูไม่จริงใจ เขาดูหลอกแหละ แล้วก็เขาก็ดูชิลมากมากเกินไปกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันมีความขัดแย้งกันเนาะ มันมี ความ contrast กัน มันมีความที่ มันไม่เข้ากันเลยอะมันมีความคิด มันมีความคิดบางอย่างที่มันสวนทางกันหมดเลย แล้วก็มันก็เลยทำให้ในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันจะไปก็ไปได้ไม่สุด มันติดติดขัดขัดมัน ดูเหมือน จะไปได้แต่ก็ติดขัดพอเหมือนจะหยุด เอ๊ะ แต่มันก็ยังเหมือนจะไปได้อยู่นะ อะไรอย่างนี้นะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเขาตั้งใจมารักหรือเปล่า หรือว่าตั้งใจแค่จะมาหลอก เขาตั้งใจมารักไหมคะ แน่นอนอยู่แล้ว ตัวเขาอะที่เข้ามาคือเขาตั้งใจและเขาก็ทำเต็มที่มากๆ กับความสัมพันธ์หรือว่าความรู้สึกที่ตัวเขาอะได้มีให้กับคุณนะคะ เขาเองก็พยายามมากๆเลยนะกับความสัมพันธ์ แต่ว่าเขาอาจจะเป็นคนที่แสดงออกไม่เก่ง แสดงออกไม่เป็น ไม่รู้ว่าจะต้องเข้าหายังไง หรือไม่รู้ว่าการที่เราต้อง take action เนี่ยควรจะต้องทำอย่างไร เขาเองเนี่ยเป็นคนที่ดูเย็นชา ดูเย็นชาเฉยๆนะจริงๆอ่ะเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนที่เย็นชาจริงๆ แต่ว่าอาจจะเป็นคนที่เขินอาย ไม่กล้าที่จะแสดงออก ไม่กล้าที่จะหวาน ไม่กล้าที่จะ ทำอะไรที่มันแบบ หวานๆ เพราะว่าด้วยความที่The Chariot นะคะเขาเป็นคนไม่หวานนะ คนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยหวานไม่ค่อยโรแมนติกเลยนะคะ จะเน้นในเรื่องของความจริงที่จับต้องได้ เขาอยากให้คุณน่ะดูในเรื่องของการกระทำของเขามากกว่า เขาอาจจะไม่ได้บอกว่ารักคุณแต่การกระทำของเขาคือมันสื่อว่าเขาเนี่ยรักคุณ เขาพยายามนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้หวาน ตัวคุณกับตัวเขาอะค่ะมีความ contrast กัน มันก็เลยทำให้ในความสัมพันธ์นี้เนี่ยมันดูไปคนละทิศคนละทาง แต่จริงๆแล้วอะตัวคุณทั้งคู่เนี่ยก็ยังไปต่อกันได้นะคะ เห็นไหมคะ มีไพ่ King of Cup ขึ้นมา แล้วก็มีไพ่ Queen of Cup ขึ้นมา ความสัมพันธ์ที่น่าจะลงตัวนะ แต่อาจจะหาจุดตรงกลางยังไม่เจออะค่ะ อาจจะหาจุดที่เราทั้งคู่สบายใจไม่เจอ แค่นั้นเลย จริงๆอะเขาตั้งใจมารักคุณนั่นแหละ